ฆาตกรรมมันจะโชว์ก่อนเรามานั่งกินมันมี story พี่
มันต้องมี story ใช่ไหม
นี่ เมนูอะไรวะค้นหานิว ได้ละ กด
นี่เหรอแต่จีนเลี้ยงพี่แบบเนี้ย
นี่ นี่ครับนี่
แต่เต็มอ่ะ
แตกต่างกับที่นี่ไหม
รู้
อันนี้น่าจะเป็น
แซลมอน
หอยโอตาเตะ
หอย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 
หอยโอตาเตะพี่ ผมยังชิมหอยนุ่มมาก
พี่แล้ว
นี่ของเองอ่ะ
นี่อันนี้ของผมเนี่ย
เต็มเต็มเต็ม
ลองนี่หอยลองก่อน อันนี้ปลาหมึก
เมนูลึกลับเหรอ
ไม่รู้ ระวังตกเครื่องนะ
ผมบอกไว้อยู่ มันเขียนแล้วตอนนี้เขียนแล้ว
ลองลองลองโอ้ทำไม
พี่ต้องลองตัวนี้
ลองแล้ว
ผมแนะนำ
ทำไมของ
วิลกูดเลย
ผมมันเยอะจัง
โอ้ยเป็นไรเป็นไร
อย่าเปียกกันนะ แล้วบอก
ปิดท้าย
ปิดท้ายปิดท้ายพี่
อูนิเป็นไงบอล
ใครจะเอากับพี่ไม่เอา
ได้พี่
เอานั่นก็ได้
ฮะ
เอา
สองสองสอง
สอง
แล้วก็ไอ้เนื้อแซลมอนอยู่ไหนวะ
นี่หอยบอล
โอ้อันของเรา แจกจ่ายดู เดี๋ยวยังจะมาเรื่อยๆนะครับยังจะมาเรื่อยๆนะ
ทีเด็ดทีเด็ด
โอ้โห ดูท่ากินของเขาสิครับ ก็สาวสาว วิลเกิดไหม
ดี
วิลเกิดครับ ตึง เออ ชอบตึงเกินไปพี่
อือหือ
ได้ไหม
แต่รสรู้สึกมันๆเกิน
รู้ได้ไงวะว่าช่องไหนเรียกช่องไหนเรียก
น่าจะเป็นโค้ดใต้จัด
รัวรัวรัว
อืม
ชอบกินของดิบนี่หว่า ชอบกินของดิบนี่หว่า
ผมชอบกินของขบคาวพี่
ของคาวนี่หว่า
อืม อืม
อืมขาย
โดนแขนนาน กล้ามปูไหมพี่กล้ามปูไหม กดนี่ให้ผมหน่อยไม่ดึง
เท่าไหร่
เออ เอาสองสอง
สอง
อืมอืม
ได้กินได้อยู่ผมอะ
โอ้ยแค่นี้ไม่เท่าไหร่เลย
อืม
อืม
เอาไม่ไหวพี่
ไก่
พี่อันนั้นไม่มีใครเอาเลย โอ้ย อืม อืม แซลมอนชิ้นเบ้อเริ่มเลย ต้องอย่างนี้ ไหนวะ เนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ นี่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 
อ๋อกุ้งชุบแป้งทอด นี่
นี่
โอ
อู้
้ ล้นล้น อันนี้คืออะไร
สตรอเบอรี่แช่แข็ง
อืม
กลัวไหมพี่จะแชร์ location ไอ้แชร์พาสปอร์ตให้ได้
อืม ใช่พี่นะโอ้
พี่ หยอดเลยรถ
โหทอดใหม่ๆเลย กรอบ
หยอดเลยมาพี่หยอดให้
ร้อนนะเนี่ย
ร้อนนะ
ร้อนๆเลย ทีเดียวพอพี่ทีเดียวเออเนี่ยแหละพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อ่ะ
พอมีรสเขาทำมาให้กินแบบนี้
พี่แมว
หยิบให้ซะดีๆ
กินได้ทั้งหมดเนาะ
กินหมดตัวมันนี่แหละ แต่มันร้อน ดูครับผมโอ้ทดลอง ร้อนไหม
ร้อนไหม
โอ้โห
ร้อน
มันหลอกเราหรือเปล่าพี่มันหลอกเราหรือเปล่า
ไม่ร้อนข้างในอะโผล่ทองออกมา
เห็นไหม
มันไม่ขนาดนั้นเออ
อ๋อเหรอ เออมันหลอกเราอยู่มันหลอก
<laughs>
อืม
ยังไงพี่
หยอดซอสดีกว่า
400 เยน
อืม
80 บาทไม่แพงนะ
มันไม่ใช่กุ้งธรรมดาพี่ มันไม่ใช่กุ้งไทย มันเป็นกุ้งญี่ปุ่น ร้อนป่ะ ไฟเนี่ย
เป็นขนมปังปะ
อืม อืม หมดลงไป
เห็นบอลแล้วพี่ อยู่แล้ว
แมปมันแนะนำให้เดินเหรอพี่16 นาที
ได้
ระยะทาง1
ได้
กิโล
โอ้โหสบาย
อืม
ที่เดิน5 กิโลกับไอ้บอลมาแล้ววันนั้น
เออ ไม่ไงคิดว่า
เดินได้เดินได้
เดินย่อยพอดีเนาะ
เดินได้ เดินได้เดินได้
เดินดูสาวสาวขาวๆไปเรื่อยๆน้อง
มาดูสาวไปเลย ไม่ไงถ้าเกิดขึ้นรถไฟอะเราต้องเดินย้อนกลับไปขึ้นไอ้ตรง
เดิน
ไอ้หอไอเฟล
มาดูค่าเสียหายทั้งหมดครับ
<laughs>